มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูลีจะมาสอนเด็กๆทำไข่ไดโนเสาร์ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีไข่ต้มนะคะเด็กๆ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ สีผสมอาหารจะเป็นสีที่ปลอดภัยต่อเด็กนะคะ วันนี้ครูลีก็เลือกมาสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเขียว เด็กๆเลือกตามใจชอบนะคะ ว่าเด็กๆจะชอบสีอะไรนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถุงแกงหรือว่าถุงร้อนนะคะ แล้วก็มีหนังยาง หนังยางหนึ่งเส้นนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูวิธีการทำไข่ไดโนเสาร์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราหยิบไข่ต้มขึ้นมา ให้เด็กๆลองคิดนะคะว่าจะทำอย่างไรไข่ของเราจะมีรอยร้าว ครูลีคิดออกแล้วนะคะเด็กๆ ครูลีเลือกเอาไข่ของเรานะคะ มาเคาะกับไม้บล็อกค่ะเด็กๆ ดูนะคะเด็กๆว่าจะเกิดรอยร้าวไหมนะ นี่ไข่ของครูลีเกิดรอยร้าวแล้วนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่สอง เด็กๆนำไข่ที่มีรอยร้าวนะคะ ใส่ในถุงร้อนเลยค่ะ ใส่ในถุงร้อนเลยนะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้เด็กๆนำสีผสมอาหาร มาเทใส่ถุงร้อนที่มีไข่อยู่นะคะเด็กๆ ขั้นตอนนี้ท่านผู้ปกครองต้องช่วยเด็กๆในการเทสีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยวจะเปื้อนเสื้อป้องกันการเปื้อนเสื้อนะคะ เด็กเปิดฝาเด็กๆเทลงไปเลยนะคะ เด็กๆกะปริมาณเอานะคะ คุณลีก็กะปริมาณเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้เด็กๆก็ใช้หนังยาง มัดถุงไปเลยนะคะ มัดถุงเสร็จแล้วเด็กๆก็เขย่านะคะ เด็กๆเขย่าเลยค่ะ
ลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ตั้งการทำตาม
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาแกะเปลือกไข่กันดูนะคะว่า ไข่เราจะแปลงร่างเป็นไข่ไดโนเสาร์จริงหรือเปล่า
วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน
เด็กๆ ไข่ไดโนเสาร์ของครูลีสวยมากเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าใช่ไข่ไดโนเสาร์ไหมคะ นี่ไข่ไดโนเสาร์ของครูลีเป็นสีฟ้านะคะเด็กๆ สวยมากเลยค่ะ ไข่ของครูลี สามารถทานได้นะคะเด็กๆ เพราะว่าใช้สีผสมอาหาร เพราะว่าสีผสมอาหารปลอดภัย เป็นสีที่ใช้ในการทำอาหารนะคะเด็กๆ แต่เด็กๆต้องไปล้างก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆล้างเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมไข่ไดโนเสาร์ เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาด เพื่อสุขอนามัยที่ดีของตัวเราเองกันนะคะ